ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะมาทานก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมชื่อร้านว่าเหวงกี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงนะคะอยู่ที่ตลาดสนามหญ้านี่เองนะคะคุณผู้ชมจังหวัดราชบุรีนะคะแล้วเราก็สั่งเป็นน้ำเก๊กฮวยมา1แก้วนะคะราคาน้ำเก๊กฮวยนะคะคุณผู้ชม 13 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าเมื่อกี้แหม่มสั่งเป็นกระเจี๊ยบเขาบอกว่าไม่มีนะคะ เราก็เลยเอาเป็นน้ำเก๊กฮวยค่ะ เอาแค่แก้วเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ พี่นัทกินก่อนเลยค่ะ
นี่นายชิมก่อนเลยครับ
พี่นัทกินก่อนเลยปรุงเครื่องเลยปรุงเปล่า อันนี้คือน้ำแดงเหรอคะ
ใช่
อันนี้คือน้ำแดงนะคะ
ร้านนี้พาน้องแหม่มสมัยมาราชบุรีครั้งแรก
อ๋อใช่ไหมคะร้านนี้แหม่มเคยมาทานกับพี่นัทแล้วนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเส้นเขาจะเล็กๆนะคะเหนียวนุ่มนะคะ
เราไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วทำไมเราต้องใส่น้ำแดงด้วยล่ะ
อันเนี้ยสูตรเขาเลย
สูตรของเขาเลยต้องใส่น้ำแดง ซึ่งแปลกมากๆเลยนะคะแบบว่าก็จะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวที่โคราชพี่นัทจำได้ไหมคะที่ปั๊มปตทอะที่ใส่น้ำแดงเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะหมูตุ๋นอะไรสักอย่างอะ
เข้ามาก
เข้ามากเลยใช่ไหมคะ ลูกชิ้นเขาก็อร่อยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูหน้าร้านนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ร้านเขากำลังขายดีเลย
บอก
ไม่ลืมค่ะไม่ลืม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศด้านหน้าร้านก่อนนะคะ อันนี้เขามีขายอะไรบ้างเนี่ย อ๋อน้ำปลาหวานเยอะเลย แล้วก็มีขนม จะเป็นกล้วยด้วยนะคะกล้วยหักมุกฉาบ กล้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นเผือกฉาบนะคะคุณผู้ชม กล้วยนี่น่าทานแล้วก็จะเป็นขนมปังเนยสดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน เหวงกี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงเหวงกี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงร้านนี้อร่อยถูกใจร้านเหวงกี่นะคะคุณผู้ชมลูกชิ้นหมูน้ำแดงน้ำใสเอ็นหมูตุ๋นหมูเปื่อยหมูหมักตับเหวงกี่เจ้าเก่านะคะเดี๋ยวเราไปนั่งรอก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะคะคุณผู้ชมอันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านนะคะคุณผู้ชมค่ะ แหม่มไม่แน่ใจว่าแหม่มได้หรือยังเพราะว่าพี่นัทเขาได้แล้ว อ้าวพี่นัทจะหมดแล้วแม่ยังไม่ได้กินเลยนะคะ หรือว่าเขาคิดว่าแหม่มไม่ได้สั่งเปล่า อันนี้ของแหม่มได้ไหม เหลือของหนูอีกชาม
เมื่อกี้สั่งกี่ชามก็สองชามไง
สอง สองชามขาดอีกหนึ่งค่ะเป็นแบบนี้แหละค่ะเหมือนกันเลย
พิเศษมาอีกชามนึง
ไม่ใช่พิเศษธรรมดาค่ะ
เป็นแบบนี้พิเศษ
อ้าวเหรอ <chuckles>
เอาแบบนี้นะ
ได้ค่ะได้ อันนี้เราสั่งพิเศษแบบไม่รู้ตัว <laughs> เราสั่งแบบพิเศษไม่รู้ตัว เพราะว่าเมื่อกี้อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเมื่อกี้ที่ร้านอะ เมื่อกี้เขาจดไปอะเป็นธรรมดา
ก็เมื่อกี้พี่เขา
ใช่ๆเขาจดแบบธรรมดานะ
พี่ก็งงมาก <chuckles>
แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าพิเศษ แต่ว่าไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คนทำเขาทำแบบพิเศษให้เราเปล่าไม่แน่ใจ มากเลยนะคะคุณผู้ชมอร่อยมากๆเลย ลูกค้าเยอะนะคะตอนนี้ พี่นัทต้องกินอีกชามหรือเปล่าอะ
เดี๋ยวพี่จะไปทานอย่างอื่น
จะไปกินอย่างอื่นเพิ่มใช่ไหมคะ เอากินน้ำก่อนค่ะ มันกำลังจะทานหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมแหม่มยังไม่ได้เลยนะคะคุณป้าน่าจะลืมของแหม่มไป ตอนแรก ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ น้ำหนูเอามาแล้วแก้วเดียวค่ะ อันนี้จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะคุณผู้ชม ลูกค้าเยอะคุณป้าอาจจะลืมเมนูเอ๊ยลืมอะไรนะออร์เดอร์ของแหม่มไป เราก็ต้องใส่น้ำแดงด้วยเหรอคะพี่นัท เราจะต้องใส่น้ำแดงด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แหม่มจำได้แล้วพี่นัทค่ะแหม่มจำได้แล้วคือ
ชิมก่อนนะคะ
จะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเป่าปากไง
อืม
ใช่ไหมคะที่โคราชน่ะ เนี่ยเหมือนกันเลยแต่อันนั้นเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเป่าปาก เดี๋ยวลองชิมก่อนนี่เขาเป็นหมูตุ๋นด้วย เหนียวไหมคะหมูตุ๋นน่ะ
นุ่มมาก
เนาะ
อร่อยเลย
เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อ่ะพี่นัทกินกับแหม่มด้วยก็ได้ นัทคนให้ดีๆหน่อยสิคะ อืมคนให้หน่อย ไม่ถนัด อ่ะพี่นัทกินกับแหม่มด้วยก็ได้ ลองชิมก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ อืมมันก็เลยเปรี้ยวอะพี่นัท มันคือน้ำเปรี้ยวอะน้ำแดงอะ เปรี้ยวหวานอะเนาะ ใส่พริกอีกหน่อย ใช่ไหมคะ มันคือเปรี้ยวหวาน น้ำแดงแบบว่ามันคือน้ำส้มหรือเปล่า
เป็นไปได้
อ่ะพี่นัทยกไป
แหม่มไม่กินเส้นเยอะอยู่แล้วพี่ลุย
ฮะ
แหม่มไม่กินเส้นเยอะอยู่
อืม
แต่เส้นกับเหนียวนะ
เส้นเขาเล็กดี ตัดไปเลยจ้ะ นี่พี่นัทกำลังแบ่งไปจากของแหม่มไปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อกี้พี่นัทกินไปแล้วนะแต่พี่นัทยังไม่อิ่ม หมูนี่ก็นิ่มนะคะเป็นแบบหมูหมักเนาะ อันนี้จะเป็นแบบหมูหมักนะคะคุณผู้ชมชื่อร้านว่าเหวงกี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงตลาดสนามหญ้าจังหวัดราชบุรีนะคะคุณผู้ชมเขาขายช่วงกลางคืนนะคะ คนเยอะ อร่อย เนี่ยพี่นัทได้อีกหนึ่งชามของแหม่มเอง หมูหมักอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะชิมไอ้นี่ก่อน หมูตุ๋นว่าเหนียวเปล่า เดี๋ยวแหม่มชิมหมูตุ๋นกันนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะจะเป็นหมูตุ๋น แบบว่าสีแล้วก็น้ำเขาเนี่ยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเป่าปากที่โคราชเลยที่ปั๊มปตท.โคกสูงนะคะคุณผู้ชมค่ะแหม่มเคยทานแล้วแล้วเขาก็ใส่น้ำแดงแบบนี้เลย อร่อยเหมือนกัน อร่อยมากเลยค่ะนิ่มเชียว เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ